ท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับผมพลเดช ปิ่นประทีปครับ ในเรื่องนี้นะครับผมขออนุญาตลอง แสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอาจจะเป็น เป็นทางออกหรือว่าเป็นข้อเสนอแนะที่ไปพิจารณานะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมาถึงสิ่งที่เรียกว่าทางสองแพร่ง หรือเป็นแพร่งทางแยกที่สำคัญของทางฝ่ายรัฐบาลครับ ผมมีสอง option นะครับ แพร่งที่หนึ่งเนี่ย คือ รัฐบาลอาจจะทบทวนนะครับ ตามที่มี warning หรือว่าเสียงทักท้วงจากหลายๆฝ่ายนะครับว่ากฎหมายสองฉบับนี้เนี่ยน่าจะแยกเป็นสองฉบับนะครับ อย่าเอามารวมกันนะครับฉบับหนึ่งเนี่ย ก็คือกฎหมายที่ส่งเสริมภาคประชาสังคมเป็นหุ้นส่วนพัฒนาอันนี้เป็นต้นร่างเดิมนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเป็นกฎหมายปฏิรูปด้วยนะครับแล้วก็เป็นกฎหมายที่ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย จะมีภาคประชาชนเนี่ยเข้าชื่อเสนอกฎหมายนี้นะครับผ่านประธานรัฐสภานะครับตรงนั้นก็ไปค้างอยู่ตรงนั้นนะครับตรงนี้ก็ถ้าหากว่ารัฐบาล เดินหน้าในทางแพร่งที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่า กลับไปทบทวนอันนี้แล้วแยกกฎหมายสองฉบับนี้ออกนะครับเดินหน้าพรบที่เกี่ยวข้องกับภาคประชาสังคมไป ส่วนกฎหมาย เอ็น จี โอ เนี่ยก็เป็นอีกฉบับหนึ่งนะครับอันนั้นก็เป็นการเดินหน้าแบบกฎหมายทั่วไปนะเป็นกฎหมายทั่วไปอันนี้ก็เป็นสองอันแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะ ใช้เวลาอีกแล้วเพราะว่ามีมติครม.ไปแล้วอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็น ไปชั่งใจดูนะครับว่าควรจะเป็นแบบไหนนะครับ ทีนี้มาแพร่งที่สองเป็นทางเลือกที่สอง ถ้าหากว่ารัฐบาล มั่นใจว่าได้เดินหน้าในเรื่องนี้แล้วก็รับฟังความคิดเห็นตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็มีเสียงมีสถิติมีอะไรต่างๆที่เก็บรวบรวมประมวลไว้ มั่นใจนะครับว่ามีเสียงที่ สนับสนุนนะฮะให้เกิดการรวมตัวรวมสองฉบับนี้เข้ามาด้วยกัน ตรงนี้ก็ รัฐบาลก็เดินหน้าไปครับที่รัฐบาล ให้กระทรวงพม.ไปทำนะครับเป็นมติแล้วก็กลับมาที่ครม.อีกทีหนึ่งแล้วก็ส่งกลับมาสภา แล้วไปลุ้นเอาตอนนั้น ไปลุ้นเอาตอนนั้นว่า ในกระบวนการของสภาเนี่ยเข้าใจว่าตรงนี้อาจจะเป็นพอรวมสองฉบับแล้วกลายเป็นกฎหมายปฏิรูปซึ่งคงต้องใช้สองสภาร่วมกัน ก็ไปลุ้นเอาว่าวาระหนึ่งวาระสองวาระสามเนี่ยจะเป็นยังไงครับผมคิดว่า ไม่มีทางอื่นนะคงมีทางสองแพร่งนี้แหละฮะขอบคุณครับท่านประธานครับ